สวัสดีครับพี่น้อง1 นาทีกับ1เมนูวันนี้ขอเสนอเมนู กะเพราเป็ด นะครับ กะเพราเป็ด วันนี้ ไป เหมือนเดิมพี่น้องซอสอร่อย ซอสอร่อยอย่างเดียวจบทุกเมนู กะเพรา เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย จบพี่น้องกะเพราเป็ด มีซอสอร่อยอย่างเดียว สบายไป8อย่าง จบเกม